Best Ocean Ground Bluebird zero one สวัสดีครับ
Bluebird zero one Best Ocean Ground สวัสดีครับ Go ahead.
Bluebird zero one Charlie one five two ครับ V F R flight to uh, Whiskey Point ครับ Squawk four one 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 request taxi.
Bluebird zero one taxi to holding point runway one six via taxiway Bravo.
Taxi to holding point runway one six via taxiway Bravo ครับ Bluebird zero one อ่าโอเค เสร็จปุ๊บเรียบร้อยผมจะปล่อยเบรกนะครับเครื่องจะเคลื่อนตัวไปข้างหน้านิดนึงนะครับ
ครับ
หลังจากนั้น idle แล้วก็กดเบรกหนึ่งทีนะครับ เช็คว่าเบรกทำงานได้
ครับ
เนาะโอเค มองไปข้างนอกนะครับ เห็นเส้นสีเหลืองใช่ไหม
เห็นครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะแท็กซี่ไปที่เส้นอ่าตามเส้นสีเหลืองไปเรื่อยๆนะครับผมโดยใช้
ครับ
rudder นะครับ
ครับ
rudder rudder ซ้าย เครื่องไปทางด้านซ้าย rudder ขวา เครื่องไปทางด้านขวา
ครับ
นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาเห็นไหม
เห็นครับ
Bluebird zero one right up runway one six report when ready for departure.
Lining up runway one six ครับ report when ready for departure ครับ Bluebird zero one โอเคครับผม เสร็จปุ๊บเรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายกัน อ่า ซ้ายซ้ายเคลียร์ ขวาขวาเคลียร์นะครับ แท็กซี่ขึ้นรันเวย์
ครับ
เนาะ อ่า ตั้งตัวให้ตรงนะครับ มองไปไกลท้ายทางวิ่งเห็นอะไรมุ่งหน้าไปตรงนั้น อ่า Best Ocean Ground Bluebird zero one ready for departure.
Bluebird zero one runway one six clear for takeoff.
Runway one six clear for take off ครับ Bluebird zero one โอเค มองไปไกลท้ายทางวิ่งนะครับ เห็นอะไรมุ่งหน้าไปตรงนั้นเนาะ
ครับ
โอเคครับผม เร่งกำลัง เร่งกำลังนะครับ เร่งกำลังไปข้างหน้า ไปข้างหน้า อ่า เดี๋ยวพอเราผมบอก หกสิบ rotate ก็ค่อยๆ ดึงเข้าหาตัวนะ ช้าๆ นะครับ
ครับ
โอเคไหมเอ speed alive forty knot fifty fifty-five sixty rotate ดึงเข้าหาตัวปึ๊บโอเค สวยครับ องศาเท่านี้พอแล้ว
โอเคครับ
นะครับ องศาเท่านี้ อ้าวหัวบอปิ่มขอบฟ้าแบบที่คุณหนึ่งบอกจำได้ไหมเอ
ครับ
อ
ครับ
อย่ามองข้างในนะ มองข้างนอกนะ เห็นไหมเออ หัวบอปิ่มขอบฟ้าไว้ ปิ่มขอบฟ้าไว้ โอเคสามร้อย flap up Bluebird zero one now airborne ครับ left turn direct to Whiskey Point ครับ ตรงไปตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวศาลากลางน้ำมันจะอยู่ตรงข้างหน้าเรา
ครับ
เนาะ อ่า ลองสังเกตดูข้างนอกนะครับ เห็นสีขาวๆที่อยู่กลางทะเลไหม เห็นเรือที่อยู่กลางทะเลไหม
เห็นครับ
อ่า โอเค เห็นใช่ไหมครับ มุ่งหน้าไปตรงนั้นเลย อ่า นี่มีแอบดึงขึ้นนิดนึงด้วยนี่นะฮะ ดูซิมันจะตามมือหรือเปล่าใช่ไหม
ครับ
แล้วมันตามมือไหม
ตามครับ
ตามอยู่นะอ่าโอเคเห็นไหมครับนั่นน่ะตรงข้างหน้าเราอ่าโอเคครับผมบาย
เห็นครับ
ดีมากเลยอ่ะผมไม่ต้องขับเลยเนี่ยสบายเนี่ยตรงไปตรงนั้น นะ แอะแอะแอะยายายาเออ ความสูงเราไม่เยอะถ้าเกิดอยากเล่นขึ้นไปอีกอ่ะไป ไปเสร็จปุ๊บ power เราไปด้วยนะครับอ่าขึ้นไปสักพันหนึ่งนะครับ speed ไต่เจ็ดสิบดึงไปเลย เออนี่ speed ไต่เจ็ดสิบนะเยอะไป อย่าเกรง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 ไหนปล่อยมือดิ อ่าอ่านี่ไงนะลองจับจับแค่สองนิ้วจับแค่สองนิ้ว มือนั้นปล่อยเออจับแค่สองนิ้ว โอเคครับอ่าขึ้นไป ปึ๊บ เนี่ย
เอาเอาสำคัญไปเลยใช่ไหมครับ
ครับผมหนึ่งพันเลย
โอเคครับ
โอเคแปดร้อยนะครับ เออลมนิ่งนะเนี่ยสบายสบาย เก้าร้อย โอเค อ่าหนึ่งพันนะครับโน้มหัวบอ โอเค air speed นะครับอ่า passing แปดสิบนะครับอ่า altitude นะครับ stop วี วี ไอ ชี้ศูนย์นะครับ cruise นะครับแล้วก็ trim นะครับไหนลองปล่อยมือสิ อ่าเนี่ยเห็นไหมเครื่องมันพยายามขึ้นแสดงว่าเราพยายามดึงมันอยู่นะครับ เอลงไปอีกหน่อย
ครับ
โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฝึกการเลี้ยวซ้ายหนึ่งรอบไปเลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายหนึ่งรอบอย่ามองข้างในนะมองข้างนอกไว้วันนี้ข้างนอกมองไม่ค่อยเห็นเพราะฉะนั้นมองข้างนอกให้เยอะๆเห็นพื้นดินไหม
เห็นครับ
โอเคนะครับดูพื้นดินไว้นะ เอนี่แหละสวยงามนะครับ ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุน นะวนจน มาเจอตรงไหนอีกดี วนจนมาเจอศาลากลางน้ำอีกหนึ่งที
ศาลากลางน้ำ
ใช่ศาลากลางน้ำอยู่ข้างหลัง
ครับ
เอไม่เป็นไรนะอย่าเยอะอย่าเยอะเออปีกอย่าปีกอย่าลึกปีกอย่าลึกนี่แหละองศาเท่านี้ นะครับ เห็นไหมเห็นศาลากลางน้ำไหมลองดูซิ
อ๋อเห็นแล้วครับ
เอ้นั่นแหละอ่าเจอศาลากลางน้ำเลยไหมครับ
ครับ
ตีคู่ศาลากลางน้ำเลยยืนตรง ยืนตรงโอเคครับผม เห็นตรงยาง
เห็นแล้วครับ
โอเคต่อไปครับอ่าเลี้ยวขวาครับผมไปเข้ากลับกลับเข้าหาฝั่ง โอเคเลี้ยวขวากลับเข้าหาฝั่งนั่นแหละโอ้มือนิ่มสบาย นะ โอเคองศาเท่านี้สวยครับนี่แหละ โอ้โทษที
ไม่เป็นไรครับ
นี่แหละ องศาเท่านี้สวยๆนี่แหละสวยงามไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะอย่าอย่าเลี้ยวปีกลึกมากเออโอเคนะครับองศาเท่านี้องศาเหมือนเดิมอ่านั่นแหละ เป็นไง เห็นไหมอ่ะคืนตรงพอเราเห็นฝั่งแล้วคืนตรงให้ผมหน่อย อ่า เออยากลองอ่า positive negative G ไหม
ก็ได้ครับเป็นประสบการณ์
ก็ได้ใช่ไหม อ่ะโอเคมาเดี๋ยวจัดการให้ my control นะครับโอเค positive G ก็คือ G บวก
ครับ
นะ G บวกน้ำหนักเราจะเยอะขึ้นนะครับ
ครับ
negative G ก็คือ G ลบน้ำหนักเราก็เท่ากับศูนย์นะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ทำให้เท่ากับศูนย์นะ
ครับ ได้ครับ
โอเคปล่อยมือได้นะครับกอดอกไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำ positive ดูซิว่าน้ำหนักเราเยอะขึ้นจะเป็นยังไงนะโอเคไป
หัว
โอเคไหม
ครับ
ฮะเดี๋ยวเพิ่งนะ โอเคไป
อุ้ย
โอเคต่อมานะครับ
อ๋อ
negative G กลัว ไม่ <laughs> เป็นไรนะครับอ่า นะครับ น้ำหนักเราอ่าความสูงเราไม่เสียเลยเห็นไหม
ครับ
อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ เข้าใจยัง ถ้าเกิดอยากเรียนนักบินต้องเจออันนี้
ครับ
เออเพื่ออะไรนะครับเพื่อ รู้
ครับ
รู้เพื่อแก้ไข
ใช่ครับ
นะครับเราจะได้รู้ว่าท่าทางการบินของเราเป็นยังไง
ครับ
นะฮะพอเรารู้ว่าท่าทางการบินของเราเป็นยังไงเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นน่ะเราจะได้แก้ไขได้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้เว้ย
ครับ
ท่าทางเราผิดพอเราผิดเสร็จปุ๊บคราวนี้เราค่อยมาแก้ไข
ครับ
โอเคไหมอ่ะบังคับได้ครับผมโอเค เป็นไงบ้างโอเคไหม
โอเคครับ
เอ Best Ocean Ground Bluebird zero one mission complete ครับ อาร์ ที บี
ตอนแรกยังไม่ อยากจะเชื่อเลยครับ
Bird zero one report left downwind runway one six.
Report left downwind one six ครับ Bluebird zero one โอเค ตอนนี้ความสูงของเรา หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะลดระดับลงมานะครับวิธีการลดระดับของเรานะครับไม่จำเป็นต้องกดหัวลงไปนะครับแค่เราผ่อนกำลัง power
ครับ
นะเนี่ย แป๊บๆหนึ่งเดี๋ยวเครื่องเราก็จะซิงค์ลงไปเองนะครับอ่ะเลี้ยวขวาหน่อย เลี้ยวขวาหน่อย โอเค ครับผมเห็นเห็นโรงงานหลังคาเยอะๆนั่นไหมสีขาวๆเห็นไหม
เห็นครับ
อ่าโอเคแล้วเลยไปหน่อยอ่ะมันจะมีโรงงานหลังคาเขียวเห็นไหมครับ
เห็นครับ
อ่ะตรงไปหาโรงงานหลังคาเขียวให้ผมหน่อย
ได้ครับ
นะนี่โรงงานหลังคาเขียวของเราอยู่ข้างหน้านี่
อ๋อครับ
นะ สนามบินของเราอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวตอน landing นะเดี๋ยวผม landing ให้โอเคไหมครับ
ได้ครับ ครับ
เนาะ Best Ocean Ground Bluebird zero one left downwind ครับ full stop
Bluebird zero one report left base.
Report left base runway one six ครับ Bluebird zero one โอเค คอคอไว้ คอคอไว้ โอเค ไหนสนามบินของเราอยู่ไหน
ฝั่งโน้นครับ
อ่า ฝั่งโน้นใช่ไหมโอเคครับผม อ่ะ โอเค เริ่มเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ดูอ่าทางเนี่ยคลองส่งน้ำเนี่ย
ครับ
เป็นหลักเนาะ
ครับ
โอเค เราก็เลี้ยวกลับมาเนาะนั่นไงรันเวย์ของเราเห็นไหม
เห็นแล้วครับ ครับ
โอเค ครับผมอ่าลมพาเราออกไปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลี้ยวกลับเข้ามาเยอะหน่อย อ่า จะ landing แล้วนะครับ เอิบเงยเงยเงยไว้ดูไว้เงยไว้เงยไว้ตกไม่ให้ตก ตกไม่ให้ตก นี่ไง landing แล้วนะครับ โอเค กลับตัวแล้วเปิดกระจกได้ อ่ะจำเสาสองต้นของผมได้ไหม
ได้ครับ
โอเคนะครับ ใช้เท้านะครับ
ครับ
rudder ซ้ายนะครับ เลี้ยวไปทางด้านซ้ายนี่เห็นไหม
ครับ
rudder ขวาเลี้ยวไปทางด้านขวาโอเคไหม
ครับ
อ่าโอเคครับผม ตรงไปนะ
ครับ
ให้เส้นสีขาวผ่ากลางขาตรงนี้
ครับ
นะครับ อ่าโอเค ค่อยๆไปโอเคเส้นมีแนวโน้มไปทางด้านซ้ายก็ออกซ้ายหน่อย นั่นแหละ มองไปไกลนะ มองไปไกลนะ อ่า ถ้าเกิดผมเร็วขึ้นไปหน่อยฮึบอ่ะเห็นไหม
ครับ
เออคราวนี้ control ง่ายขึ้นไหม
ได้ครับ
เออนั่นแหละครับผมอ่า ค่อยๆเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายเออโอ้โหพระอาทิตย์สวยมาก เห็นไหม
ครับ
อ่าอ่ะตรงไปแล้วเดี๋ยวเส้นเขาพาไปให้ให้ไปทางด้านขวา
ครับ
นะครับ เราก็เลี้ยวขวา เอาเครื่องจอดปึ๊บโอเค เร่งรอบหนึ่งพันนะครับ อ่า mixture full lean จับ บีบ กด ดึง แล้วก็ปล่อยฮึชดึง แล้วก็ปล่อย เป็นการตัดน้ำมันนั่นเอง
ครับ
โอเค เสร็จปุ๊บเรียบร้อย อ่ะ ปิดไฟ